วันนี้เรามาถอดล้างลูกปืน ลูกค้าแจ้งมาว่า เบรกข้างขวานั้นร้อนจัด เราก็มาสำรวจจานเบรกนะฮะจานเบรกเนี่ย มันมันเป็นเหมือนจานไหม้นะครับ ซึ่งสีมันหายไป สีมันหายไปนี่แสดงว่ามันร้อนจัดเลยจนมันไหม้นะครับ เราก็มาสำรวจปรากฏว่า <laughs> ดูครับ ไม่มีน็อตมาครับ แผงเบรก แผงเบรกจะหลุดครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง น็อตไม่น็อตไม่มีมา ไม่มีรอยน็อตขันเนี่ย เนี่ย มันหลุดมาตั้งนานแล้วแหละ อันนี้ก็คือสาเหตุที่เบรกไหม้ หรือว่าเบรกร้อนจัด อันนี้แล้วลูกปืนก็ เดี๋ยวเราลองล้างดูล้างอาจารบีดูแล้วก็เปลี่ยนซีล ก็ยับเยินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้า คราวนี้ก็ถอดล้างอาจารบี ทั้งสองล้อ ข้างนี้ก็ซีลรั่วน้อยไม่เป็นไร แต่ก็เปลี่ยนนะครับเรื่องมาก็เปลี่ยนใหม่ จริงๆก็แผงเบรกจะต้องมีน็อตยึดหมดเลยนะครับ ข้างนู้นมีปัญหาเพราะว่าน็อตไม่มียึดแผงเบรกมา โอเค เดี๋ยวจัดให้ใหม่ครับ